บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากประวิทย์ นิลวิเชียรกับการส่งต่อแรงบันดาลใจสู่คนรุ่นใหม่ ประวิทย์ นิลวิเชียรได้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ที่มีอยู่ในชุมชน จึงได้เกิดแนวคิดในการใช้ทรัพยากรทางเลือกเพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติไว้ให้คงอยู่คู่ชุมชน
ถ้าคุณมองให้มันลึกเจาะให้มันละเอียดไปนิดนึงคุณจะรู้ว่า ต้นไม้เนี่ยมันมีประโยชน์มหาศาลคุณจะเป็นพลังงานก็ได้เป็นแหล่งดูดซับน้ำก็ได้ทำให้คุณเนี่ยมีประโยชน์ขึ้นผมก็เอาขยะพวกนี้ ไม่ว่าเป็นเปลือกผลไม้อะไรต่างๆหญ้าอะไรต่างๆใบไม้ใบหญ้าทั้งหมดเนี่ย คือเอาปัญหาไอ้ขยะที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมาเป็นพลังงานให้ได้แล้วผมก็ทำมาเป็นพลังงานก็คิดนวัตกรรมใหม่มาเรื่อยๆนะครับ
จากการปฏิบัติให้เห็นจริงและผลลัพธ์ที่ได้จากเตาชีวมวลทำให้เยาวชนรุ่นใหม่ยอมรับและเห็นถึงคุณค่าของการใช้พลังงานทางเลือก
ก็อยากจะสานงานต่อไปเรื่อยๆครับ เรื่องด้านการอนุรักษ์พลังงานแล้วก็ การอนุรักษ์ ป่าไม้ทรัพยากรป่าชายเลนของพวกเราด้วย
การปลูกฝังให้เยาวชนรุ่นใหม่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับพลังงานทางเลือกเป็นสิ่งที่ประวิทย์ นิลวิเชียรได้ยึดถือปฏิบัติเป็นแบบอย่างแก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ให้สืบทอดต่อไปตราบนานเท่านาน ไทยเบฟขอบันทึกประวิทย์ นิลวิเชียรกับการส่งต่อแรงบันดาลใจสู่คนรุ่นใหม่เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน